สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา พูดนะครับถึงแนวทางการปลูกข้าว แบบไหนนะครับ ให้ข้าวแตกกอได้ดี และผมขอพูดนะครับจากใจจริงเลยว่า สิ่งที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้ มันทำได้จริงนะครับ มันทำได้จริงและทุกท่านเนี่ยมองข้ามกันซะส่วนใหญ่นะ ผมบอกได้เลยนะครับ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย การทำให้ข้าวแตกกอเนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก และต้นทุนต่ำมาก ลองฟังดูนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ จะได้ไม่เดินหลงทางนะ เพราะว่าการเดินหลงทางระหว่างการทำนาเนี่ย เท่ากับเราเสียเงินนะครับ แล้วเสียเงินมหาศาลด้วย เพราะว่าอย่างทางทราบนะครับ ใครไม่ทำนาไม่รู้นะ การทำนาเนี่ย เหมือนเราทุ่มเททุกอย่างนะครับ เหมือนเราลงทุนทุกอย่าง เอาเงินทุกบาททุกสตางค์เราเนี่ย เอาไปลงทุนไปกองนะครับ ถ้ามันได้มันก็ได้ ถ้ามันไม่ได้ ไอ้เงินที่เรากองไว้ตรงนั้นมันก็หายไปเลย ผมถึงบอกนะครับ พยายามอย่าลองผิดลองถูกนะ ให้ผมเป็นคนลองให้ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันใช้ได้จริงแน่นอนนะครับ ผมก็มีวัตถุประสงค์นี่แหละ ผมตั้งใจแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปมาเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่เนี่ยนะครับ ได้เดินทางได้ถูกทาง โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นรากข้าวที่อยู่ตรงหน้าไหมครับ ถ้าเราทำรากข้าวได้ดีแบบเนี้ย และทุกอย่างมันก็จะดีเอง ดูนะครับ รากข้าวขนาดนี้เนี่ย ต้นข้าวที่ผมถ่ายเนี่ย อายุอยู่ประมาณ 17 วันนะครับ โดยประมาณนะเนี่ยผมถ่ายช่วงที่ว่าไปพ่นยาเนาะ ผมก็ถอนมาแล้วก็ทำคลิป ช่วงนั้นนะผมก็ทำคลิปให้พี่น้องเกษตรกรดูว่ารากข้าวผมเดินดีขนาดไหนแล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยถ้ารากข้าวเราดีอย่างเงี้ย ข้าวเราก็ จะแตกกอดีนะครับ ทุกอย่างมันก็จะดีเองเดี๋ยวผมจะมาบอก4ข้อหลักๆนะครับ4ข้อหลักๆในการทำให้ข้าวแตกกอ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ข้อที่1ข้อเนี้ย ผมเรียงลำดับเลยนะ เป็นข้อที่สำคัญที่สุดนะครับ ระยะห่าง ต้นข้าวนะครับ ต้องมีระยะห่างที่เพียงพอนะ ในการ แตกกอนะครับ เนี่ยดูในรูปภาพนะครับ เห็นไหมความบางนะครับ พี่น้องเกษตรกรลองจินตนาการนะ ข้าวที่มันเพิ่งขึ้นน่ะของผมอ่ะที่ผมหว่านอ่ะมันจะไม่เห็นข้าวแบบนี้เลยนะครับ ต้นมันจะแค่คืบเดียวอ่ะ คือแบบแค่ข้อนิ้วเดียวใครผ่านไปผ่านมาก็บอกว่า ข้าวผมไม่ขึ้นหลบใหม่เถอะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าผมหว่านข้าวบาง จริงๆนะคนแถวนั้นอ่ะจะบอกให้ผมหลบข้าวใหม่เนี่ยเป็นคำพูดที่ คุ้นหูนะครับไปแล้ว แต่ตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยก็สงสัยกันนะว่าข้าวมันมาจากไหน ทำไมได้ กว่าไร่กว่านาตลอดเลย ก็คือแบบถูกมองข้ามแต่ต้องใจแข็งจริงๆนะในการทำข้าวบางเนี่ยพอข้าวมันมีพื้นที่ในการแตกกอนะครับอย่างที่ในภาพที่ท่านเห็นเนี่ย มีพื้นที่ในการแตกกอเนี่ยยังไงเขาก็แตกกอนะครับแล้วท่านอย่าลืมนะผมพ่นยานะครับผมใช้รถย่ำข้าวด้วยนะ เนี่ย ผมใช้รถย่ำข้าวด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสการย่ำข้าวเนี่ยเราก็จะเสียแค่รอยแรก แต่พอ102 103เราก็วิ่งรอยเดิมเข้าใจไหมครับ เราจะเสียแค่เที่ยวแรกเฉยๆแล้วข้าวเนี่ยมองไม่ออกนะครับตอนออกรวงแล้วอะมาเขาแตกกอยัดกันหมดนะข้างบนข้างล่างบางจริงนะครับแต่ข้างบนเนี่ยหนา เขาเรียกว่า บางล่างหนาบนนะครับ อันนี้คือ เหตุผลที่1นะครับวิธีที่1ที่ทำให้ข้าวแตกกอที่สำคัญที่สุดเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรลองสังเกตข้าวที่มันขึ้นเองตามริมคะนานะ เราไม่ได้ไปทำอะไรมันเลย มันมีพื้นที่นะครับแตกทีนึงเนี่ย20-30 ต้นนะลองไปดูนะครับแตกจริงๆข้าวบางสิทำให้แตกกอเนี่ยยาก เผลอๆเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยมันก็แตกกอนะพอมันมีพื้นที่แล้วอะแต่ข้าวหนาๆเนี่ยในเมื่อมันไม่มีพื้นที่นะครับ มันจะเอาตรงไหนไปแตกกอ เนาะ มันไม่มีพื้นที่นะมันไม่มีที่แตกกอเนี่ยยังไงมันก็ไม่แตกกอนะครับให้เรา ทำยังไงอีก วิธีที่2นะครับข้อที่2ดีกว่า ข้อที่2เนี่ยคือ การใส่ปุ๋ย นี่เลยครับตามภาพนี่เลย ใส่ปุ๋ยยังไงให้ข้าวรากดีเดินดีให้ รากข้าวแข็งแรงแบบนี้นะครับก็คือใส่ปุ๋ยให้ไว ใส่แค่ไนโตรเจนล้วนๆพอนะครับเป็นสูตร 46-0 หรือว่า 30-0 ใส่ไม่ต้องเยอะผมเคยบอกกับพี่น้องเกษตรกรเสมอว่าให้ใส่แค่10 กิโลต่อไร่เท่านั้น หลายท่านนะครับที่เคยเสพติดกับการใส่ปุ๋ยมากมายนะใส่ทีละครึ่งลูกเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับหลายท่านนะ ใส่ทีละ25 กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยลองนะครับลองถ้าเกิดว่าใส่ขนาดนั้นแล้วข้าวมันยังได้น้อยอยู่เนี่ยลองมาใส่ตามผมดูไม่ต้องใส่เยอะนะครับเราต้องดูจุดประสงค์แล้วด้วยว่าเราใส่เพื่ออะไร เราใส่เพื่อกระตุ้นรากการกระตุ้นรากเนี่ย ก็เหมือนว่า ถ้ารถไม่ติดเนี่ยก็เหมือนแล้วเอาน้ำมันเนี่ยไปล่อนะครับเอาน้ำมันไปล่อที่สายอย่างเงี้ยพอจะเข้าใจไหมครับ เวลารถน้ำมันหมดนานๆเนี่ยเขาจะมีการล่อน้ำมันยูเรียก็เหมือนกัน ไนโตรเจนก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น30หรือยูเรียเนี่ยเหมือนเราไปเอาปุ๋ยเนี่ยไปล่อนะครับให้รากข้าวอ่อนๆเนี่ยเขาได้หัดกิน เขาเพราะเขาได้กลิ่นปุ๋ยนะครับได้กลิ่นไอปุ๋ยได้กลิ่นไออะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะเริ่มแบบ อยากจะหาอาหารนะครับก็ยังเห็นในภาพเลยนะครับผมทำแบบนี้ทุกปีแล้วรากข้าวผมก็เป็นแบบนี้ทุกปีนะ ผมมาทำที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยดินทรายเนี่ยครับก็เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันนะครับและพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ยที่ติดตามช่องผมเนี่ยและเอาวิธีการทำนาใส่ปุ๋ยของผมเนี่ยไปใช้ดูก็ได้รากข้าวแบบนี้เหมือนกันนะครับลองไปดูนะครับไม่ต้องไปใส่เยอะแยะนะใส่ให้ไวที่สุดเพราะว่ายิ่งใส่ไวเนี่ย ปุ๋ยเนี่ยมันจะลงรากนะครับถ้าเราใส่ช้าเนี่ยมันจะขึ้นใบ เอาง่ายๆนะ วิธีที่3นะครับวิธีที่3ดิน สำหรับดินเนี่ย กรณีที่ข้าวไม่แตกกอเนี่ยถ้าข้าวบางและยังไม่แตกกอนะครับแสดงว่าดินจุดนั้นเนี่ยมันไม่ดีมันอาจจะ เป็นดินที่หน้าดินไม่มีแล้วนะครับหรือว่าเป็นดินที่เราเอาหน้าดินออกไป ก็คือให้ง่ายๆครับถ้าอยากรู้ว่าดินดีไม่ดีอ่ะถ้าข้าวบางและไม่แตกกอเนี่ยผมจะแนะนำให้ไปถอนข้าวจุดนั้นดูราก ถ้ารากข้าวมันไม่เดินรากข้าวมันไม่ใหญ่นะครับ แสดงว่าอย่างที่ผมบอกเลยดินมันไม่ดีวิธีแก้ไขนะครับต้องเอาพวกจุลินทรีย์นะ จากต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหน่อกล้วย สังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์ที่เราหมักน่ะไข่ทุกๆอย่างน่ะเอาไปราดเลยนะครับให้จุลินทรีย์เขาเป็นตัวย่อยหรือจะให้ดีก็คือเอาปุ๋ยคอกไปใส่ด้วยตรงบริเวณนั้นนะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ สำคัญถ้าดินไม่ดียังไงก็ไม่แตกกอนะครับจุดนั้นเนี่ยเผลอๆต้องหว่านให้หนาด้วยนะต้องดูรากข้าวนะครับแต่ถ้าจุดไหนนะดินมันดีแล้วก็ต้องหว่านให้บาง เราก็ต้องเหมือนว่าปรับปรุงแก้ไขไปนะมันอาจจะดูย้อนแย้งนะครับแต่ถ้ามันดินไม่ดีเนี่ยเราต้องใส่หนาๆหน่อยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราใส่บางเนี่ยยังไงข้าวมันก็ไม่แตกกอนะครับเพราะว่ารากมันไม่เดิน ส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้ผมให้ความสำคัญ น้อยที่สุดเลย ฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ใช้เนี่ย ผมต้องใช้คำว่านะครับสาหร่ายเนี่ยผมแนะนำตลอดเลยนะทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้สาหร่ายเพราะว่าตอนก่อนผมทำผักนะครับประเภท แตงกวาฟักอ่อนอย่างเงี้ยแล้วพวกเนี้ยมันต้องการยอดในการออกลูกออกผลนะผมก็เอาไปฉีดนะครับมันแตกตาดอกดีผมก็เลยเอามาลองใช้กับข้าวดู มันก็เพราะว่าผมคิดว่าข้าวเนี่ยมันแตกหน่อมันน่าจะช่วยในข้าวเนี่ยแตกกอแตกหน่อดีนะครับก็ลองเอาไปใช้นะ แต่หลักๆแล้วนะครับ ถ้ามีองค์ประกอบอยู่ 3 ข้อหลักๆเนี่ย3ข้อแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ระยะห่างของต้นข้าว การใส่ปุ๋ยไวนะครับ แล้วก็ดินมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย ยังไงไม่มีการพลาดแน่นอนนะครับ ในการทำข้าวให้แตกกอ เพราะว่าผมต้องการจะสื่อให้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ ก่อนว่าข้าวเนี่ยเขาต้องการอะไร เราจะได้ไม่หลงทางนะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยโทรเข้ามานะครับ ไปซื้อฮอร์โมนสำเร็จมาแบบแพงๆเลยปุ๋ยแพงๆที่เขาโฆษณาต่างๆนะครับ ว่าข้าวแตกกอดีอะไรดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมบอกเลยนะครับว่า ยากนะครับ ยากถ้าข้าวหนายังไงก็ไม่แตกกอนะ ลองดูนะครับเผื่อจะ ไม่หลงทางกันนะ ไม่อยากให้หลงทางอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ ชาวนาทำนาครั้งหนึ่งเนี่ยแทบหมดตัวนะ เอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไปลงทุนนะครับ น้อยคนนะครับที่จะมีเงินสำรองไว้ เพราะว่า เราเอาเงินต่อเงินกัน เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมาก และเป็นอาชีพที่มีหนี้สินเยอะมากนะครับ พอเราขาดทุนเราก็ไปกู้กัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาง่ายๆนะผมก็กล้าพูดได้เต็มปากเหมือนกันนะครับ ตัวผมก็ตอนก่อนก็แบบนี้เหมือนกัน โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยกัน ขอให้ทำนากันนะครับ ได้ผลผลิตกันดีๆนะครับ ถ้าสงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามผมได้นะ ผมเต็มใจนะครับ แต่ถ้าโทรมาแล้วผม ไม่ค่อยได้รับเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยโอ้โหงานยุ่งมากครับ บางครั้งก็ไม่ค่อยได้เข้านะเนี่ยสำหรับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ศาลากลางนะของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยนะครับ มาทำธุระเนี่ย ก็พอมีเวลานะครับ รอเขาทำธุระกัน ผมก็พอมีเวลา ผมก็ เปิดคลิปดูนะครับ มีพี่น้องโทรมาสงสัยเรื่องข้าวแตกกอก็เลยได้โอกาส ทำคลิปนะครับ ชี้แจงเพื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ ท่านนะ เพราะว่า พี่น้องเกษตรกร อาจจะมีข้อสงสัยนะ แต่ไม่กล้าถามนะครับ ไม่กล้าโทร ไม่กล้าทัก หรือว่าอาจจะไม่เก่งเรื่องออนไลน์นะครับ อะไรต่างๆ นานาเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ